สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกันคือเก่าครับทางช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ FC บอกว่าอยากให้ทำคลิปเดินทางตอนกลางคืนครับ
ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตไป
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ชาวบ้านเด้อ
ขออนุญาตครับ
ชาวบ้านชาวบ้าน
สาวงามพิจิตร กับสาวงามพิจิตรครับบ้านอยู่ไหนครับบางทอง
สากเหล็ก
สากเหล็ก <laughs> วันนี้จะไปสองคันครับ เอาลุงน้องไปขอยาง ทำมาวางแผนกันก่อน เขาจิไปแยกข้างกันอยู่ใส่
มุกดาหาร
<laughs> ตอนนี้จักโมง3 ทุ่ม
เออ
3 ทุ่มไปหอดมุกดาหารจักโมง
แล้วก็ให้เจ้าเลี้ยวออกหนา
<laughs> ไปเอาใบไม้มาหยำไป นี่บ่ใบ
นี่
ไปใบมา
บ่เคยยำยังมายำเขาเว้ย
ยำยำยำแล้วจียำมันอยู่บนนี้ <laughs> ไปขอย่างขอย่างขอย่างเขาทำให้เขาออกหน้าอีดีตี ไปมาหยำกัน สายใบสายใบ โอ้ยเป็นกระปุกเลยว่ะ
อ๋อ
สองใบอ่ะ
จำนี่ฮอน
หอยมุก หอยมุกอายุประมาณ3 4 5ประมาณ5 ทุ่มครับ5 ทุ่มหน่อยๆครับตอนนี้เติมน้ำมันก่อนครับเติมน้ำมันก่อนปอลูกพี่ยังเนี่ยแจกบ่ครับ แจกบ่ เอามาขายเอามาขายไม่ใช่เอามาแจก ตอนนี้คันนี้จะได้งานไปเขมราชครับผมได้งานไปอุบลราชธานีครับฮะ
น้ำเขาแจกเขา
เข้าแจกแล้ว ซื้อเอา เติมน้ำมันก่อนครับเอ้าลูกน้องคอย่างไหม
พอแล้ว
ข้อเราบ่เขาคือว่าได้เคาะวะ
เจ้านี่ของพวก
บ่ทันได้คอย่างเลยบ่ทันได้เตรียมตัวซิก บ่เป็นหยังไปสองขั้น เพื่อสุขสนให้ลูกน้องโหนซอย เติมน้ำมันก่อนครับเดี๋ยวออกเดินทางครับไปทางอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวสิไปแยกกันอยู่มุกดาหารครับฮอดอยู่แท้ฮอดแท้ละมื้อนี้มุกดาหาร ป๊อดไฟอันนี้ท่านได้แต่ใดมา ฮะ ไฟแบบนี้ท่านได้แต่ใดมา โอ้ย ที่ว่าแล่นอ้อมรถมีบ่นี่ แล่นอ้อมรถมีบ่ คือบ่เอาแบบแล่นอ้อมรถเนี่ย
โอ้เห็นแต่รถเล่าไม่ใส่แล่น
โอ้ยไฟอย่างงามเลยมา อันนี้ไฟราคาไปไหนมาแต่ไสไฟราคา ไฟราคามาแต่ไส
สีคิวสีคิว
สีเขียวดวงละเท่าไหร่
อันนี้150
150มันเป็น LED ได้ไหมมา โอ้ไฟลอยแมงดา เติมน้ำมันสีแล้วเหรอครับ เดี๋ยวพาออกเดินทางครับ กำลังออกเดินทางครับ ลูกน้องว่าสิไปน้ำหลังคือบ่เห็นเนาะ ตัวรอลูกพี่แล้ว โทรหาลูกน้องกันครับ <coughs> กำลังจะยูเทิร์นครับ โอ้ เลี้ยวแห้งแท้ สองทุ่ม 44ฮัลโหล ใส่ตัวว่าสิให้น้ำหลังเฮาตัวคือออกหน้าเฮาบัดเนี่ย เว้ย <laughs> ใบไม่เรียนงานตี ออกมาแล้วบ่นี่ออกมาแล้วบ่ มาใส่ตัวอยู่ใส่คือบ่เห็น เออมาสิล้อมาสั่น เดี๋ยวสิได้ล้อไปเรื่อยๆ เพื่อ <laughs> ให้เขาออกก่อนเพื่อ <laughs> ตัวเสื้อใจเขาปฏิ <laughs> นี่ว่าตัวมาดิ <laughs> นี่ว่า <laughs> มา ฟ้าจะทีมห้างกันไหล โอเค มาเรียนมันน้ำกันนี่แหละ นอนมุกเนาะเฮา <laughs> ว่าจะจับพวกมาไล่เขาแล้วหาหมองนอนแล้ว ว่าเติมน้ำมันนะว่าสิไปวัดเพี้ยน <laughs> ว่าจับพวกมาไล่เขาเดี๋ยวหาหมองนอนเหรอ ฮะ เอ้ากับว่ากันจังสีแล้วเนาะ ใบยังว่าใบปลอมป่ะ <laughs> โอเคมา <laughs> วนไปเขาห้องน้ำใบไม้เหรียญงานลูกน้องครับ <laughs> เหมือนมีอาถรรพ์นะครับสำหรับ พวกมาไล่นี่ถ้าจับเขานี่ง่วงโหลดไหม ถ้าพอจับนี่พอเป็นหยัง ให้ง่วงให้นอนแท้ๆก็นอนบ่หลับเลยครับแต่ว่าถ้าได้ขับรถนี่ มันเลยเริ่มจากนอนโหลด <laughs> เป็นคือกันบ่ครับสายบรรทุกครับ ตอนนี้กำลังถึงแยกท่าควาย ยืด มุ่งหน้ามุกดาหารครับ จุดนัดหมายจุดแยกทางกับลูกน้องคือมุกดาหารครับ ลูกน้องสิไปสายยุทธศาสตร์ <laughs> จะไปดอนตาลเพิ่นสิไปดอนตาลไปเขมราช ไปดอนตาลแล้วเขาสนุมานเราไปเขมราชครับ ผมจะยิงเส้น212ยาวเลยครับ212ยาวไป แต่ว่าสิไปบ้านน้องขอนครับ บ่ได้เข้าในเมืองครับมันมีเส้นลัดอยู่ครับสิพาไปเมืองเส้นลัดนำครับ เส้นลัด จากถนน212ไปหาถนน23ถนนแจ้งสนิทครับเพราะว่าบ้านหนองขอนมันสิอยู่ถนนแจ้งสนิทครับ ไปครับเดินทางครับ ไฟแดงสุดท้ายของนครพนมครับ ในตัวเมืองครับถ้าเลี้ยวเข้าไปนี่สิไปแลนด์มาร์คครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ครับ ออกขวาธาตุพนมมุกดาหารถนน212เชยางกูล โอ้ผู้สาว
ก็พาเราขับรถกลับบ้านอะไร
<laughs> ไปทางไหนกันเนาะ
กลับบ้านค่ะ
กลับบ้าน บ่เว้านำอยู่ตัวนี้ <laughs> ว่ามันสิบ่เว้านำ <laughs> ใครอยู่บ่กลับเฮียน <laughs> ถ้าเป็นที่สปป.ลาวเพิ่นสิว่ากลับเฮือนครับเพิ่นสิบ่ว่ากลับบ้าน มาจากบ้านกำลังสิไปเฮียนว่าซั่นที่แรกครับงงกับภาษาครับ <laughs> สรุปอันไหนคือบ้านอันไหนคือเฮือน บ้านก็คือบ้านเกิดเพิ่นว่าถามเพิ่นแล้วครับเฮือนก็คือเฮือนหม่องอยู่เพิ่นว่า <laughs> แสดงว่าถ้าเกิดอยู่เฮือนก็แสดงว่าเกิดเมื่อเฮือนเมื่อบ้านอันเดียวกันเนาะ ตอนนี้ถึงอำเภอธาตุพนมครับ เดินทางมาแล้ว1 ชั่วโมง เกือบ1 ชั่วโมงครับ เริ่มง่วงแล้วเริ่มง่วงแล้ว ส่วนลูกน้องเติมพลังก่อนเนาะอยู่ใส่นอนลูกน้องบัดนี้ ใบไม้เจ้าคือบ่มีผลหยังเลยเนาะ เขาว่ามันบ่สู้มันสู้แต่แดดเนาะถืออากาศเย็นๆนี่ไปบ่เป็นเลยเพิ่นว่า ใบไม้ครับ อยู่เมืองไทยขายได้ เปิดเสรีแล้วครับ ตอนนี้จะเป็น เส้นเลี่ยงเมือง ธาตุพนมครับ โอ้ยง่วงอีหลีเลยเนี่ย ง่วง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  ตรงแยกนี้ครับ ถ้ารถบรรทุกซิดขวานี่เลี้ยวบ่พ้นเด้อครับ ถึงจะซิดได้แต่ว่าเพิ่นต้องคว่ำเลนมาเนาะ ดูลักษณะถนนก็ได้ครับ พอเลี้ยวไปนี่เนี่ยมันสิไปติดมุมหน่อยครับ มุมเกาะกลางมุมนั่นน่ะเนี่ยครับมันสังเกตห้อยรถก็ได้ครับ มันต้องมาอยู่เลน2ครับ ค่อยจะเลี้ยวพ้นครับ แต่ว่ารถน้อยก็ระวังดีๆครับรถน้อยเพิ่นสิแทรกเข้าไปก่อนเนาะ เดี๋ยวผมสิเลี้ยวให้มึงว่ามันความเล่นขนาดไหนครับ ตรงสามแยก เลี่ยงเมืองธาตุพนมครับ เนี่ยรถหน่อยเพิ่นเสียเขามาส่องนี่แล้ว เพิ่นก็สิเตรียมเลี้ยวคือกัน12 9 8 7 6 4 3 2 1ไป ตอนนี้ก็คือต้องปล่อยให้รถหน่อยเพิ่นไปก่อนเนาะ พุ่นน่ะขนาดรถน้อยก็ยังเต็มเลนพอดีเนาะ น่ะ พุ่นน่ะ ปล่อยเพิ่นไปก่อนลูกน้องมาพอดี เหยียบบ่เหยียบ ไม่เหยียบเกาะกลางจนแตกหมดครับถ้าผู้ใดซิดขวาก็คือต้องเหยียบแล้วครับ ไม่พ้นครับ ตอนนี้เข้า ในเมืองมุกดาหารครับ เพราะว่าตรงสามแยกเพิ่นเฮ็ดทางอยู่ก็เลยเข้าเมืองมาครับ โอ้ยหม้อบักย่างคักลูกน้องเอ้ย <laughs> ฮัลโหล เออหม้ออีหยังเนี่ย ปูตลาดนี่ยังวะเฮ้ย ปูบักย่างคักเลย มาย่างตลาดนี่บ่ซวงเลยอ่ะเศร้าง่วงเลยเด้นี่ โอ้ย ฮะ เอ้า ตลาดจะขึ้นเมีย นี่แม่ตรงแยกนี่แม่แยกไปดอนตาลนี่แม่ อู้ มันเดือกเราบ่วะ โอ้ยเดือกเราได้ในเวลานี่แหละลูกน้อง ฮะ เวลานี่แหละเวลานี่แหละ ไปปะ เวลานี่แหละกำลังสิเมาแล้วกำลังสิบ่มีหมองไปแล้ว <laughs> ขึ้นรถมาแล้วเลย ได้ที่เลยนี่ตอนนี้เนี่ย4 ทุ่ม 5 ทุ่มนี่ได้ที่เลยเนี่ย ถ้า6 ทุ่มมันสิบวช เศร้าเดียวดิ เฮ้ยดิแม่เขามาหากินเหล้ากินเบียร์ดิแม่ ว่าเราได้ฮอดเลี้ยงเมืองเราได้ตัวใส่ฮอดใส่แล้ว เขาบ่ได้ดอกเขาปั๊มน้ำตัวบ่ได้ดอกเขาไปนี่ก็นอนเลยเด้เนี่ย ว้า กินกาแฟก็สิมานั่งซ้อมกาแฟดีด นอนนั่งไปนั่งมานอนซ้อมกาแฟดีดรับซะ <laughs> ก็คือบ่ดีดบ่คือบ่ดีด นั่งซ้อมที่เหลือเอามาตอกได้ซ้อมได้กินแล้วซ้อมอากาศมีปฏิกิริยาปะ <laughs> แยกทางจากลูกน้องแล้ว ทีมลูกน้องอยู่มุกดาหาร ว่าแม่นทีมลูกน้องลูกน้องทีมครับลูกน้องนอนก่อน <laughs> เพิ่นตื่นตี 4เป็นครับผมตื่นบ่เป็นดอกผมต้อง แกล้งโคโล ตื่นได้ก็ไปบ่ได้ครับถ้า บ่แกล้งนี่ไปบ่ได้เลยล่ะ ตรงนี้จะเป็นจุดจอดพักรถครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่แต่ว่าถ้าเป็นรถใหญ่ก็สิจอดบ่ได้หลายครับสิจอดได้แถวนี้เนาะ 1 2 3ประมาณ5 6คันครับ แต่ว่ารถน้อยจอดได้หลายอยู่ครับ จุดพักรถ ที่นิคมคำสร้อย ไปลุ้นกันจะถึงไหม อำนาจเจริญแต่ว่าถ้าผ่านจุด ที่เราเคยนอนไปก็ฟื้นไปปึ๊ดนี่มันก็สิไปได้แหละครับ แต่ว่าเพราะว่า ใจว่าสิไปเมืองนี่ครับ ด่านตำรวจครับเลยจากนี้ไปครับ สิมีด่านตำรวจอยู่ แต่ว่าจอดได้บ่หลายถ้าแม่น จอดได้ก็สิได้อยู่นี่ล่ะ ถ้าจอดบ่ได้ก็ฝืนไปครับ ฝืนไปถึงอำนาจเจริญเลยครับ ถึงแล้วครับตรงป้อมตำรวจที่ว่าครับ เต็มไม่เต็มเต็มไม่เต็ม พอเหลือที่ว่างบ่โอ้ยเรียบร้อย เข้าได้อยู่ครับเข้าได้อยู่ เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่ เอาละครับ เอาตรงนี้แหละ ไปไม่ไหวไปไม่ไหวครับ เพราะว่าตรงที่ว่าก่อนเขาอำนาจนี่มันก็ อยากจอดยากแล้วครับเย็นนี้ พอขึ้นไปจอดลานดินมันทางมันแตกครับ เข้ามาข้างในเลย เอานี่ละสบายครับ ลองเบิ่งจักตีหาสิตื่นได้บ่ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับสำหรับการเดินทางกลางคืนครับ FC ขอมาครับก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับจากต้นจนจบครับ พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ